สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Samkok Conquest เกมมือถือสามก๊ก สไตล์ภาพพิกเซลจัดทีมต่อสู้ เปิดใหม่ของทางค่าย X7 Game ทาง X7 Game ได้ทำการแจกโค้ดไอเทมเพียบแล้วก็มีส่วนลดเติมเงินทุกแพ็คเติมเงินนะครับสำหรับวิธีดาวน์โหลดท้ายคลิปครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับ เกมนี้ก็จะเป็นแนว Idle RPG นะครับผมก็จะมีรางวัล Idle ให้เรากดรับเนาะเนี่ยตรงมาตรงนี้ครับ รางวัล Idle ของผมมันจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 8-12 ชั่วโมงนะครับผมนะมันก็จะได้รับพวกทรัพยากรต่างๆเนาะ XP ทองอะไรพวกนี้นะกดรับได้เลยครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับผมได้กดรับแล้วเนาะ แล้วก็จะมีรางวัล AFK นะผมมันจะบอทให้เราฟรี 2 ชั่วโมงนะครับ เราสามารถกดรับได้ 3 ครั้งต่อวันนะตรงนี้นะครับผมกดรับได้เลยเนาะอันนี้ผมกดรับไปแล้วนะครับ เกมนี้ก็จะเล่นผ่านเนื้อเรื่องของสามก๊กนะครับผมนะเล่นผ่านตามบทต่างๆเนาะเรามาที่ Challenge ตรงนี้ครับ เกม samkokconquest นะครับผมเราสามารถจัดทีมได้สูงสุด 5 ตัวละครนะครับ ตัวละครของเกม samkokconquest ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 ก๊กนะครับผมมี วุยก๊ก จกก๊ก งอกก๊ก วีรบุรุษนะครับแล้วก็สายของตัวละครนะผมก็จะมีสายโจมตีกายภาพ สายแท้ง สายเวท สาย sup แล้วก็สาย assassin นะครับผม มีทั้งหมด 5 สายนะครับผมนะ แล้วก็จะมีให้เราปรับเปลี่ยนรูปแบบทีมนะผมตรงนี้ จะมีทั้งหมด 6 รูปแบบเนาะมันก็จะปลดล็อกนะครับผม ตามเลเวลของเราเนาะอย่างเช่นของผมเลเวล 20 กว่ามันก็จะปลดล็อก อยู่ 2 รูปแบบเนาะตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีโบนัสก๊กนะครับผมตรงนี้เนาะเนี่ยถ้าเราจัดทีมนะครับผมก๊กเดียวกันลงนะครับทั้ง 5 ตัวละครก็ มันจะบวกนะผมเป็นโบนัสให้เราเนาะโบนัส HP ATK Critical นะพวกนี้เนาะแล้วก็จะมี ระบบแพ้ทางชนะทางของก๊กต่างๆเนาะประมาณนี้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบจัดทีมอัตโนมัตินะทุกคนนะตรงนี้เนาะถ้าเรากดมันก็จะจัดทีมให้เราอัตโนมัตินะครับผม โอเคครับจัดทีมเสร็จก็กดต่อสู้ตรงนี้ได้เลย สำหรับการต่อสู้นะครับผมมันจะโจมตีเราอัตโนมัติเนาะ นะครับมีเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณ3นะชนะแล้วนะครับผม ชนะก็จะได้รับ EXP แล้วก็ทรัพยากรต่างๆเนาะ ดูอีกรอบนึงครับเร่งความเร็วตรงนี้ครับผมคูณ3นะ อันนี้ของผม ตัวละครม้าเฉียวนะอย่างโหดนะครับผมนะขึ้น6ดาวนะ โจมตีหมู่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ รูปแบบการต่อสู้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบการส่ง quest เนาะตรงนี้ ส่ง quest นะครับผม ส่งตัวละครไปทำ quest อะไรต่างๆเนาะ กดได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของ ของรางวัลเนาะออนไลน์ตรงนี้นะครับผมจะแจกเป็น ทองแล้วก็ตั๋วกาชาเนาะตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของ dungeon ประจำวันเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น dungeon ประจำวันนะครับผมให้เราฟาร์มหา ทรัพยากรต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเงิน หรือว่า EXP เนาะ สามารถฟาร์มหาได้เลยนะครับผมตรงนี้ โจมตีให้เราอัตโนมัตินะครับผม กดเร่งความเร็วคูณ3ได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น รายละเอียดต่างๆเนาะ การทำ damage อะไรพวกนี้นะของฝ่ายเราแล้วก็ฝ่ายศัตรูนะครับผม ภาพพิกเซลนะทุกคนนะ เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะ ที่เพิ่งเปิดของ X7 Game นะครับผม ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ เรียบร้อยชนะนะครับ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็จะมีในส่วนของ dungeon ตีบอสอะไรต่างๆก็ จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะให้เราเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของ ระบบตัวละครนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะตัวละครว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ตัวละครก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด4ก๊กเนาะวุยก๊กจกก๊กงอกก๊กวีรบุรุษนะครับ สายตัวละครก็มีทั้งหมด5สายเนาะ กายภาพแท้งเวท sup assassin นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครครับผมจะเป็นในส่วนของ วุยก๊กเนาะ ก็ จะมีตัวละครนะครับผมหลักๆก็เลยก็จะเป็น โจโฉเนาะนะครับในเวอร์ชันนี้จะเป็น นักธนูนะสำหรับโจโฉนะครับผมนะ สาย assassin นะครับ นี่ หลายๆตัวนะ จำชื่อไม่ได้นะถัดมาก็จะเป็น เจ้าก๊กเนาะ หมาเชียวนะครับผม หมาเชียวนะครับแล้วก็ อีกหลายๆตัวเนาะ นี่หงตงนะครับ อันนี้ เตียวฮุยหรือเปล่านะครับมันหลายตัวนะผมเวอร์ชั่น ตัวละครมันจะไม่เหมือนกันเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นจูล่งนะครับผมนะ จูล่งเก่งสุดแล้วในเกมนะตอนนี้นะครับผม งอกก๊กก็จะเป็นพวก อะไรนะสุนกวนเนาะนะครับ ไทซูจู้อะไรพวกนี้นะ วีรบุรุษนะผมวีรบุรุษก็จะเป็นในส่วนของลิโป้เนาะเนี่ย ลิโป้ ลูกลิโป้เนาะ แล้วก็จะเป็นตัวละคร เดี่ยวเซียนเนาะอะไรพวกนี้นะครับ หลายตัวเลยนะครับผมนะ ตั้งโต๊ะเนาะ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครครับ ในส่วนระบบอัปเกรดตัวละครนะครับผมก็จะมีรายละเอียดต่างๆของตัวละครเนาะอยู่ก๊กไหน สายอะไรนะครับผมอย่างเช่น ม้าเฉียวสายโจมตีกายภาพเนาะ แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆ skill นะครับผมอะไรพวกนี้เนาะ เกมนี้ผมถ้าเราอัพเลเวลถึงเลเวล20มันใช่เราเลื่อนขั้นเนาะ ในการเลื่อนขั้นมันก็จะปลดล็อก skill ให้เรานะครับผมนะ อันนี้ผมเลเวล60แล้วเนาะปลดล็อก3 skill เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีระบบ อัพดาวตัวละครนะครับผมถ้าเราจะขึ้น6ดาวเนาะหรือว่า1พระจันทร์แดงเนาะ เราก็ ต้องหาตัวซ้ำมา1ตัวแล้วก็หาก๊กเดียวกัน5ดาวมาอีก1ตัวนะผมก็จะขึ้น5ดาว พระจันทร์แดงนะครับผม1ดาวพระจันทร์แดงเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบ Arena PP เนี่ยตรงนี้ Arena PP เนาะก็จะวัดกันที่ค่าพลังนะผมก็จะมี จัดอันดับ ranking อะไรพวกนี้เนาะนะครับให้เรามาจัดทีมตรงนี้ครับ จัดทีมตามที่เราจัดผ่านด่านได้เลยนะครับผมประมาณนี้กด save นะครับ โอเคครับวัดกันที่ค่าพลังนะ กดต่อสู้ได้เลยครับ นี่ โอ้โห มาเฉียวตัวเดียวครับผม ตุยทั้งทีมนะครับประมาณนี้เลยเนาะ กดไลค์ได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบไต่หอคอยเนาะ ไม่ใช่ไต่หอคอยตรงนี้จะเป็นกระชับปองในการเลือก แบบเลือกก๊กได้นะครับผมนะอย่างเช่นผมจะหาตัวละคร ก๊กวีรบุรุษเนาะก็กดเปิดได้เลยเนาะมีให้เราเลือกแบบ1ครั้งแล้วก็5ครั้งเนาะ5ครั้งดูครับ มาลุ้นดูจะได้ใครนะ ปึ๊บโอ้โหเกลือครับแบบนี้ ครับแล้วก็จะมีในส่วนของกาชาปองนะครับแบบตู้ ทั่วไปแล้วก็ขั้นสูงนะตรงนี้นะครับอันนี้ตู้ทั่วไปนะ ตู้ขั้นสูงนะครับผมตู้ขั้นสูงมีโอกาสออก ตัวละคร5ดาวนะครับผมนะ การันตีทุก10โลนะครับจะมีโอกาสออกเนาะเรามาเปิดดูครับ แอนิเมชันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เฮ้ยได้ ลูกดิโป้ครับผม สาย assassin นะ นะครับ โอเคครับผมถ้าออกริโป้นี่จะดีมากนะ ซูมให้ดูอีกครับการันตี10ครั้งนะครับผมได้ตัวละคร5ดาวเฮ้ยคงเบ้งมาครับผม กาชาไม่เกลือเอ้าเตียวเซียนมาครับ เฮ้ย ดวงดีจัดๆเลยครับผม นี่ ตัวซ้ำครับ <laughs> เปิดไปเลยนะครับผมสำหรับทองเนาะ อะไรนะตัวนี้ที่อยู่งอกกกนะจำชื่อไม่ได้จิวยี่หรือเปล่า ไอ้โอ้โห เตียวฮุยหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะอันนี้ งอกกกนะครับผมประมาณนี้เลยสำหรับ กาชาปองเนาะนะครับถือว่าไม่เกลือนะครับผมนะ แล้วก็เกมนี้แจก VIP ด้วยนะทุกคนแจก VIP 5 นะครับรับได้ฟรีเลยเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรมล็อกอิน7วันนะตรงนี้ อันนี้จะเป็นกิจกรรมทำ quest 7วันนะแจกตัวละครคงเบ้งนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของแจก 1,000 สุ่มตรงนี้นะครับผม มันสุ่มให้เรา เล่นตามที่ระบบมันกำหนดนะตรงนี้เห็นไหมครับแล้วก็สามารถกดเลือกได้ตัวละครตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของการ reroll ตรงนี้เนาะ มีโอกาสออกตัวละครลิโป้แล้วก็จูล่งนะครับผมนะ ครับ การันตีตัวละคร ของก๊กต่างๆเนาะนะครับ reroll ตรงนี้ได้100ครั้งนะครับผมนะ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของระบบ โค้ด item เนาะที่ X7 Game แจกนะมาที่สวัสดิการ รหัสของคนที่ถูกอ้างสิทธิ์ตรงนี้นะครับแจก2โค้ดนะที่จริงมันมีเยอะกว่านี้นะครับทุกคนนะ แต่อันนี้ มันยังแจกไม่หมดนะเพราะว่าเกมเพิ่งเปิดนะครับผมนะ แล้วก็จะมีในส่วนคูปองส่วนลดเติมเงินนะครับผมตรงนี้เลยนะครับ สำหรับวิธีเติมเงินก็ทุกคนเลือกแพ็คที่ต้องการที่จะเติมได้เลยนะอย่างเช่นผมจะเติมแพ็คนี้6หยวนนะครับ ได้รับจูล่งเนาะ โคตรคุ้มบอกเลยครับผมถ้าใครเติมนะ กดติ๊กเข้าไปครับ รอสักครู่เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะหักคูปองส่วนลดให้เราเนาะ3หยวนนะครับผมนะ เติม6หยวนขึ้นไปเนาะมีส่วนลดแน่นอนนะครับ13 บาทนะครับ ให้เรามากดที่วิธีการชำระเงินตรงนี้ มันจะมีให้เติมผ่าน True Money Wallet ด้วยนะเนี่ย เงินบาทไทยเนาะตรงนี้ True Money Wallet Bank Transfer PayPal ผ่านบัตรเครดิต Visa เนาะให้เราเติมเงินผ่าน True Money Wallet สะดวกกว่าครับกดติ๊กเข้าไปเนาะแล้วก็กด ยืนยันการชำระเงินได้เลยครับผมประมาณนี้นะครับ เติมเงินง่ายๆนะครับผมนะลองมาเล่นดูนะสำหรับเกม samkokconquest นะครับผมนะ เป็นเกมสามก๊กแนว Idle RPG ภาพสไตล์พิกเซลนะครับผมเปิดใหม่ของ X7GAME นะครับ ยังไม่มีภาษาไทยนะ ในอนาคตอาจจะมีแน่นอนนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับขอเล่นเกม อยากสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ พอเราเข้าไปที่หน้าดาวน์โหลดของเกม samkok Conquest แล้วนะครับผม เราจะได้รับส่วนลดการเติมเงินนะครับผมนะเห็นไหมครับ เติมเงิน 6 หยวนขึ้นไปเนาะมีส่วนลดแน่นอนนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะได้รับ gift code เนาะ2 gift code นะครับผมรับตั๋วกาชาฟรีนะครับผมประมาณนี้เลยนะ ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ